สวัสดีนะคะ พี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยนะคะ พี่น้องจ๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้มยำปลายายไทยไทยนะคะ พี่น้อง ต้มปลาดอลล่าพี่น้องจ๋านี่กำลัง ยายต้มแบบใส่น้ำมะใส่มะขามเปียกนะคะ มันก็จะเป็นสีนี้เนาะ พี่น้องเอ้ยรสชาติเปรี้ยวนะคะ ได้เป็นยาระบาย อ่าพี่น้องเอ้ยแซ่บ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 นี่คืออาหารมื้อเย็นของคุณยายไทยๆเนาะ ถามว่าวันนี้เหนื่อยไหมวันนี้ก็ไม่ค่อยเหนื่อยสักเท่าไหร่นะคะ พี่น้อง เหนื่อยมันก็เหนื่อยแต่มันก็พอทนเนาะ วันนี้ยายก็มาต้มปลาเพราะว่าคุณตาเขาซื้อมาให้เนาะถ้าไม่ต้มเขาก็จะเสียนะคะ เพราะฉะนั้นยายก็ต้มซะเนื้อขาวๆจะได้กินเหนื่อยๆซดน้ำร้อนๆเนาะ เห็นไหมคะเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้นะคะปลาดอลล่าเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีก้างนะคะ พี่น้องมันก็ลักษณะเหมือนปลานิลเนาะ เพราะฉะนั้นเขาจะอร่อยนะคะ กับข้าวสวยร้อนๆไปค่ะ เดี๋ยวเรามาทานข้าวกับคุณยายไทยๆนะคะ ขอให้พี่น้องมีความสุข ส่งพี่น้องเข้านอนด้วยคลิปนี้นะคะขอนอนหลับฝันดี เจอกันพรุ่งนี้วันจันทร์ค่ะพรุ่งนี้ก็ยังเป็นกะเช้าอยู่เสมอนะคะ พี่น้อง อังคารพุธพฤหัสเป็นไฟบ่ายนะคะ พี่น้องจ๋าพรุ่งนี้ก็ค่อยว่ากันว่าจะมีเมนูไม่แน่อาจจะเป็นไก่ย่างนะคะ คุณตาอาจจะเป็นเมนูไก่อบอะไรประมาณนี้ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาทานปลานะคะ ต้มยำปลา ปลาช่อนปลานิลปลาดอลล่านะคะ นี่ว้าว